สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎคลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมการงานการเงินความรักประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ค่ะ ราศีกรกฎนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะเป็นการทำนายพยากรณ์ภาพกว้างองค์รวมนะคะก็อาจจะไม่เป๊ะปังอลังการเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวทำใจให้สบายๆในการชมคลิปค่ะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ชาวกรกฎขาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะด้วยพลังงานของดวงดาวหลักๆใหญ่ๆดาวดีๆนะคะดาวแห่งความสุขความเสถียรความมั่นคงนะคะก็เรียกส่งผลส่งมุมที่ดีให้กับชาวกรกฎนะ ภาพรวมของเดือนนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคุณยิ้มได้กว้างกว่าที่ผ่านมานะคะ เขาเรียกว่าชะตาเนี่ยมีเกณฑ์นะหมดเคราะห์หมดโศกนะคะแล้วก็ เรียกว่าดวงมาฟ้าเปิดได้ทีเดียวนะเพราะมันโดดเด่นนะคะทั้งเรื่องการงานโดยเฉพาะเรื่องงานนะโดดเด่นเรื่องการงานนะทีนี้การงานดีก็จะส่งผลถึงเรื่องราวของการเงินด้วยนะคะ แต่เดือนนี้เองคุณเองอาจจะมีความขัดแย้งในอารมณ์ความรู้สึกตัวเองอยู่นิดๆหน่อยๆเพราะว่าบางทีงานน้อยงานมากประทานโทษช่วงก่อนหน้านี้บางทีงานน้อยหรืองานไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็เครียดแต่พอช่วงนี้งานมากภาระเยอะความสำคัญมาจับจ้องที่เราหรือให้เราไปหยิบจับตรงนู้นตรงนี้คุณเองก็รู้สึกเครียดอีกเหมือนกันเหมือนกับว่า มันดูแบบ ช่วงนี้หลายท่านหลายคนไม่มีเวลาส่วนตัวค่ะเหมือนงานมันเยอะภาระมันมากแต่ว่างานส่วนมากชาวกรกฎอาจจะเจองานที่ต้องยากหน่อยงานที่ต้องแสดงฝีมือกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ใช่งานง่ายแต่ว่าก็เป็นงานหนึ่งที่ถ้าคุณทำสำเร็จแล้วในทุกๆอย่างที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นการต่อยอดนะคะให้กับตัวตนของคุณเองช่วงนี้ก็อาจจะมีบรรยากาศของความเครียดนะคะความกดดันซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณเองนี่แหละค่ะที่อาจจะสร้างขึ้นมากดดันตัวตนของคุณ เพราะด้วยองค์ในเราเป็นคนธาตุน้ำนะคะจะบอกว่าไม่ให้คิดมากเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยบางทีเนี่ยยุ่งก็คิดมากว่างก็คิดมากนะแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าจริงๆถ้าเกิดทำไหวนะคะ งานเนี่ยมีเข้ามานะแล้วก็ให้คุณคิดกลับกันว่าอุ๊ยทำไมอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะให้เราคิดว่าอุ๊ยเพราะเราอะมีดีนะคะเราถึงอาจจะได้หยิบจับงานสำคัญสำคัญค่ะ เดือนนี้อยากรู้สึกอยากจะท่องเที่ยวนะคะชาวกรกฎอยากจะชิลอยากจะปลดล็อกอยากจะมีความสุขนะคะเบื่อชีวิตคือบางทีพองานมากเนี่ยมันก็เบื่อเหมือนกันบางทีคุณก็อาจจะเบื่อชีวิตรูทีนเช้ามาไปทำงานเย็นกลับบ้านอยากจะลาพักร้อนสัก365วันเลยแต่ทำก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ให้พยายามคิดเป็นพลังงานบวกดีกว่านะคะให้คิดว่าโอ้ทุกวันนี้ถ้าเรายังมีงานทำนะคะมีคนให้ความสำคัญนะคะเป็นที่ต้องการขององค์กรหรือผู้คนถือว่าดีแล้วค่ะนะแล้วก็ บางคนเนี่ย จะมีปัญหานิดนึงว่าบางทีมันไม่ได้เบื่อเรื่องของงานนะคะอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวของความเบื่อหน่ายคนในที่ทำงานออฟฟิศผู้ร่วมงานลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็เหมือนอาจจะเคยมีประเด็นการไฟการดราม่าอะไรกันมานะคะหรือคุณเองอาจจะรู้สึกว่าทำไมที่ผ่านมาคนก็อาจจะพูดจาไม่ดีกับคุณเลยนะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะก็ไพ่ก็บอกว่า ทุกคนในที่รอบๆตัวเราก็12ราศีเหมือนกับเราเนี่ยแหละค่ะนะคะยังไงเขาก็ได้รับความเครียดหรือความกดดันในหลากหลายอย่างคล้ายเราเหมือนกันก็ให้พยายามปล่อยผ่านไปนะคะก็คิดซะว่าเพื่อนๆเราที่ทำงานเดียวกับเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกับเราเนาะก็คือต้องทำงานนะคะทุกคนทำไปเพื่ออะไรเพื่องานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะคะก็พยายามอรุ่มอร่วยกันไว้หนักนิดเบาหน่อยดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงนี้ด้วยดวงดาวเนี่ยและด้วยอากาศด้วยเนี่ยคือ อาจจะทำให้เรารู้สึกอารมณ์ร้อนได้ง่ายจิตตกง่ายนะคะแล้วก็ทำให้คนหงุดหงิดได้ง่ายด้วยนะคะดังนั้นก็ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันละกันนะแล้วก็ส่วนใครที่เคยมีประเด็นดราม่าอะไรกับใครเนี่ยมันจบไปหมดแล้วนะคะ ความปล่อยวางของคุณที่คุณพยายามนะคะอดทนอดกลั้นนะคะหรือให้อภัยแผ่เมตตาโหสิกรรมไปก็ได้ผลค่ะศัตรูหมู่มารหรือคนที่เป็นความรู้สึกทางอริทางใจกับคุณนะมันก็เบากันคงต่างคนต่างอยู่ไปนะคะก็หนักนิดเบาหน่อยค่ะจะดีที่สุดเอาล่ะทีนี้กลับมาถ้าเราตัดเรื่องอารมณ์ทิ้งไปนะคะให้ดูเป็นเรื่องราวของเหตุและผลต้องบอกว่าเดือนนี้ชาวกรกฎก้าวหน้าค่ะการงานดีนะคะบอกแล้วส่งถึงเรื่องราวของการเงินบางคนได้รับขยับปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนไม่อยากได้ตำแหน่งเพิ่มนะเพราะตำแหน่งเพิ่มเนี่ยมันหมายถึงเรื่องงานที่เยอะขึ้นภาระที่มากขึ้นแต่เขาเรียกว่ารอบดวงมันมาค่ะ ความใหญ่เขาเรียกว่าความสำคัญของคุณมาแล้วนะคะอาจจะมีโอกาสได้รับตำแหน่งอะไรใหญ่ๆใหม่ๆนะคะหรือว่ามีคนจะชักชวนคุณให้ไปทำงานหรือหยิบจับงานอื่นที่เพิ่มเสริมจากที่เป็นอยู่ด้วยค่ะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะนักธุรกิจการค้าต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะความมั่นคงเนี่ยมาสูงทีเดียวนะ มีโอกาสนะคะหยิบจับธุรกิจประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการงานนะคะหยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ เอาล่ะทีนี้สุขภาพระวังหน่อยนะคะระวังโรคเกี่ยวกับความร้อนในเรื่องราวของความเครียดนะคะบางคนเนี่ยพอความเครียดมาบางทีไม่รู้ตัวว่าตัวเองเครียดค่ะระวังพวกอาหารไม่ย่อยนะคะ หรือว่าพวกกรดไหลย้อนนะคะแล้วก็พวกหลับๆตื่นๆนะคะนอนไม่ค่อยหลับดังนั้นพยายามนะคะพักผ่อนออกกำลังกายนะคะหรือว่าพอทำงานเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วก็ตัดจบไปทำอะไรอื่นๆให้บันเทิงเริงใจกับเรานะเดือนนี้มีดวงเดินทางแบบฉับพลันนะคะอยู่ดีๆก็ลาพักร้อนเลยล่ะเผื่อไปชาร์จแบตให้กับตัวเองด้วยทั้งใกล้และไกลค่ะสำหรับชาวกรกฎนะคะ สำหรับท่านไหนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อเดินทางนะคะก็ต้องบอกว่าชีพจรลงเท้าทีเดียวนะบางคนเนี่ยมีงานเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บต้องเดินทางแบบปุ๊บปั๊บแต่การไปก็จะได้ประสบความสำเร็จนะคะก็เรียกว่าได้ตามเป้าตามยอดนะคะที่เบื้องบนหรือว่าที่องค์กรต้องการนะคะ เนี่ยมีข่าวดีเรื่องการงานเยอะแยะเลยนะช่วงนี้เขาต้องเรียกว่างานเข้ามาค่ะแต่บางทีงานมากคุณก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ให้คิดซะว่างานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขจ้าทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะความรักชาวกรกฎนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่คุณเองเนี่ยรู้สึกว่า ก็อยากจะชิลๆนะคะค่อนข้างคนโสดเป็นไพ่เดอะฟูลค่ะสบายๆนะคะก็ไม่รีบไม่ร้อนนะคะอยู่กับตัวเองนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูงแต่เดือนนี้เหมือนชาวกรกฎอาจจะปลีกวิเวกเยอะนะคือไปทำอะไรด้วยตัวเองค่ะเหมือนไปสร้างความสุขให้กับตัวเองนะมากกว่านะเพราะว่าก็เบื่อๆแล้วล่ะกับเรื่องความรักที่ต้องมาคอยลุ้นคอยตามอะไรอย่างนี้เนาะ แต่สำหรับว่าถามว่าจะมีโอกาสอะไรเข้ามาไหมเก๋ว่าเดือนนี้คุณไม่ค่อยสนใจนะคะออกแนวไม่ได้ใส่ใจค่ะบางทีปากอาจจะบอกคนเหงานะอยากมีแฟนอยากมีใครแต่เอาเข้าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ action อะไรนะคะก็เลยหรือว่ายังอาจจะยังไม่มีใครถูกตาต้องใจคุณนะคุณก็เลยขี้เกียจคุยแบบคุยให้เสียเวลาไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะเดือนนี้ต้องบอกว่าภาระงานเยอะอาจจะเป็นตัวคุณนี่แหละที่งานเยอะบางทีอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันนะคะหรือบางทีอาจจะเผลอหงุดหงิดไปอารมณ์หงุดหงิดใส่คู่ตัวเองได้นะดังนั้นก็ระวังนิดนึงนะคะจ้านั่นแหละ เสริมดวงทำบุญในเดือนนี้นะคะก็หมั่นนะคะทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะคะถวายน้ำนะคะหรือทำบุญให้มีเกี่ยวกับ น้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะดีที่สุดนะคะถวายน้ำหิ้งพระนะคะพระภูมิเจ้าที่นะคะพวงมาลัยของหอมนะคะเน้นดอกดาวเรืองชีวิตจะได้รุ่งเรืองสว่างไสวค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ